เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับผู้มีบุญทั้งหลาย ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นบุญกุศลที่งาม ที่สามารถบอกต่อส่งต่อ หรือบอกเล่า ชักชวนแนะนำ เพราะการชวนคนอื่นทำบุญทำดี ก็เป็นกุศลสำหรับผู้ที่ชวน เขาเรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย บุญเกิดจากการอนุโมทนาบุญ หรือชักชวนผู้อื่น ให้ทำบุญทำดี ด้วยตัวเรา เพราะเวลาคนเราเจอสิ่งที่ดี เราก็จะนึกถึงคนที่เรารัก คนที่เราปรารถนาดีต่อเขา หรือบางทีอาจจะนึกถึงคนที่เรา กำลังเป็นห่วงเขา ด้วยความที่เขา กำลัง ทุ่มเทให้กับการงาน กิจการ จนไม่มีเวลาสร้างบุญสร้างกุศล หรือบางคนก็บอกว่าฉันไม่มีเวลาไปวัดไปทำบุญหรอกครับ ฉันต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยา ฉันต้องทำงานประจำ ฉันไม่มีเวลาจะไปทำบุญสุนทรทานหรอก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องปรับความคิดใหม่ว่าการทำบุญไม่ได้หมายถึงไปที่วัดอย่างเดียว หลายๆที่หลายๆแห่ง ก็สามารถสร้างบุญได้อย่างง่าย เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ศึกษาและให้เข้าใจ เพราะบุญนั้นกินความได้กว้างขวางใหม่มาก ใหญ่ไพศาล เราคิดดีถ้าเรียกว่าเป็นมโนสุจริต คือคิดในทางที่งาม คิดในทางที่เป็นกุศล คิดแล้วจิตใจเบิกบานมีความสุข มีพลังในเชิงบวกที่ดีงาม เราพูดในทางที่เป็นประโยชน์ไพเราะ น่าฟังสุภาพนุ่มนวล ก็เป็นกุศลทางจิต ในการพูดการจา ให้ความรู้ให้คติ ให้คำปรึกษา หรือพูดในทางที่เป็นประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเรียกว่าเป็นวจีสุจริต วจีที่พูดแล้วจรรโลงจิตใจ มีพลัง มีความหวัง หรือสำนึกผิดได้ หรือกระตือรือร้นขนขวาย จากที่เป็นคนอ่อนแอก็ลุกขึ้นมาเข้มแข็งดูแลตัวเอง จากคนที่เป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ก็เป็นคนเก็บออมถนอมกินถนอมใช้ จากคนที่ไม่เคยรักพ่อรักแม่ ถ้าได้ฟังคำพูดของนักปราชญ์บัณฑิตผู้ฉลาด เราก็จะปรับเปลี่ยนความคิดได้เพราะคำพูดที่ดีๆนั่นเอง เพราะคำพูดหลายประโยคของครูบาอาจารย์หรือบัณฑิตผู้ประสบความสำเร็จสามารถเปลี่ยนความคิดของคนให้ยิ่งใหญ่ จากคนที่คิดแคบก็เป็นคนคิดกว้างใหญ่ไพศาล จากเป็นคนที่ท้อแท้อ่อนแอก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งมุ่งมั่นฝ่าฟัน จากเป็นคนที่มีความคิดที่ผิด ว่าฉันคิดถูกแล้วอย่างเงี้ย แต่พอไปฟังทัศนะของนักปราชญ์บัณฑิตผู้รู้แล้วมันไม่ใช่ เราก็ละความคิดนั้นเสียเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิคือความคิดเห็นในทางที่มันผิด ถ้าคิดผิดแล้วอะไรมันก็ผิดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมทั้งหลายเหมือนท่านผู้ชมใส่เสื้อ มีกระดุมอยู่10เม็ด ท่านปิดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ด2 3 4ถึง10ก็ผิดชั้นใดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าความคิดผิด การพูดการกระทำก็จะผิดไปด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญ วันนี้ จึงนำธรรมะมาเล่า เป็นธรรมะประยุกต์บูรณาการ เพื่อมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันให้เหมาะสม กับสภาพการปัจจุบัน กับตัวเรากับครอบครัวเรา หน่วยงานที่เราทำกิจกรรมที่เรากำลังดำเนินการอยู่ สามารถปรับใช้ได้ เวลา เจ้าหน้าที่ จะต่อสู้กับผู้ร้าย ก็จะมีเสื้อป้องกันกระสุน เจ้าหน้าที่ จะลง ไปปฏิบัติงาน ที่ ท่าน้ำ ที่ทะเล ห้วยหนองคลองบึงก็ตาม ก็ต้องใส่ เสื้อเขาเรียกว่าเสื้อชูชีพ ป้องกัน นะเพราะฉะนั้นมีอะไรเป็นเกราะป้องกัน ในการทำกิจกรรมน้อยใหญ่ วันนี้ มีสิ่งที่จะเป็นตัว ประกันหรือป้องกันชีวิตเรา ให้อยู่รอดปลอดภัย อยู่ดีมีสุข พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลาย เมื่อเราได้เรียนรู้หลักธรรมเหล่านี้แล้ว ก็สามารถ เป็นเกราะป้องกันภัย ไม่ให้ภัยอันตรายมาเบียดเบียนเรา ไปเบียดเบียนครอบครัวกิจการงานเรา และเป็นสิ่งที่จะ ขวางกั้น หรือเป็นสิ่งไปเกื้อกูลหนุนส่ง ให้เราทรัพย์สินเรา ครอบครัวเราชุมชนสังคมหรือแม้แต่สุขภาพท่านเอง อยู่ในภาวะที่พร้อมที่จะทำงาน หรือเป็นคนที่มีคุณภาพ วันนี้พูดถึงเรื่อง หลักประกันชีวิต ในวงเล็บ ศีลห้า พูดถึงเรื่องศีลห้าเนี่ยเราค่อนข้างคุ้นเคยท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่หลักศีลห้านี่เป็นหลักมนุษยธรรมที่สำคัญมาก ผู้ใดเรียนรู้ศึกษาเข้าใจอย่างดีถ่องแท้นะครับ เป็นคุณมหาศาลเลย และเป็นเกราะป้องกันอย่างดี เป็นเสื้อเกราะป้องกันภัยน้อยใหญ่ ที่จะทำให้เราอยู่ อย่างปลอดภัย ถ้าใครไม่มีหลักประกันเหล่านี้นะ ชีวิตเดือดร้อน ทรัพย์สินเสียหาย ครอบครัว ร้าวฉาน สังคมวุ่นวาย และก็สติปัญญาเลอะเลือน สรุปง่ายๆ ศีลห้ามีไว้เพื่อป้องกัน ไม่เป็นคนโหดร้ายมือไวใจเร็วขี้ปวดหมดสติ เป็นคำผูกที่น่าฟังนี้ ผู้ใดมีศีลและจะป้องกัน5อย่างนี้ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ป้องกันไม่ให้เป็นคนโหดร้าย ก็คือไม่ไปละเมิดศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณี พึงศึกษาให้ดีและเว้นให้ได้จากการทำปาณาติบาต คือการล่วงละเมิดชีวิต มีลมปราณ รวมไปถึงพืชพันธุ์ธัญญาหาร สัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายไม่ไปเบียดเบียน เมื่อเราไม่เบียดเบียนเขาโทษทีครับ เขาก็ไม่เบียดเบียนเรา เป็นบุคคลที่ละเมิดศีลข้อที่หนึ่งบ่อยๆร่างกายจะไม่สมบูรณ์จะเจ็บป่วยง่ายโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุ ค่อนข้างเยอะมากเมื่อละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง เพราะเรายังมีความปลอดภัย ในชีวิต ให้ศึกษารักษาและปฏิบัติตามศีลข้อที่หนึ่ง คือไม่ไปกระทำ ไม่ไปล่วงเมิด ท่านผู้ชมทั้งหลายทุกชีวิตมีลมหายใจ ย่อมรักชีวิตตัวเองจริงหรือไม่จริงครับ ท่านเคยสังเกตไหม เราเดินไป ในป่าเล็กๆหรือใหญ่ก็ตาม เราเห็นสัตว์เล็กๆมันเห็นเรา เขาจะบินหนีถ้าเป็นนกก็บินหนี ถ้าเป็นกิ้งก่าก็เลื้อยคลานหนีเป็นกระรอกกระแตก็กระโจนโลดเต้นหนีเราไป เพราะเขากลัวมนุษย์จะไปทำร้าย นะเพราะเขาเห็นภาพพจน์ว่าคน บางพวกบางเหล่านี่ชอบไปเบียดยิงนกตกปลาเบียดเบียนฮะ ทำร้ายชีวิตเขา ทุกๆชีวิตรักชีวิตตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลายเรายังรักชีวิตเรา สัตว์น้อยๆสัตว์ขนาดกลาง มด กุ้งหอยปูปลา สุนัขแมว นะแม้กระทั่งบัวควายช้าง เขารักชีวิตเขา เราก็ต้องรักชีวิตเรา อย่าไปเบียดเบียนเขา ปฏิบัติเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เก็บตาย อย่างนี้ ชีวิตเราจะปลอดภัยอยู่ดีมีสุข เรียกว่าไม่ไปเบียดเบียนเขาเขาไม่เบียดเบียนเรา มันต้องดูแลตัวเราเพื่อป้องกัน ชีวิตเราให้ดีขึ้น ประการที่สอง คือศีลข้อที่สองอทินนาทาน เป็นหลักประกันด้านทรัพย์สิน ทรัพย์สินเงินทองของกินเครื่องใช้อุปโภคบริโภคทั้งหลาย เมื่อเรามี เราต้องกำกับด้วยการรักษาศีลข้อที่สองด้วย คือไม่ไปล่วงละเมิดทรัพย์สินคนอื่น ด้วยการฉ้อฉลเบียดบัง อุบายที่จะให้ได้ทรัพย์มาในทางที่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย คือเอาทรัพย์เขามาแล้วเนี่ยเขาเสียดาย เป็นทุกข์คนที่เอาไปเป็นบาปครับ แต่ถ้าวิสาสะคือคุ้นเคยกันเอาไปแล้วเขารู้ทีหลังเขาไม่เสียดายเช่นตัวอย่างนี้ พี่ ไปหยิบเงินน้อง หรือน้องไปหยิบเงินพี่ไปใช้สมมติว่าเอาไป100พอพี่รู้ว่าน้องเอาไปพี่ก็ไม่ได้โกรธ พี่ก็จะพูดกับน้องดีน้องวันหลังถ้าจะเอาก็บอกพี่หน่อยเนาะ พี่ไม่ได้หวงหรอกแต่โดยมารยาทน้องก็ต้องบอกพี่บ้าง อย่างเนี้ย แต่ถ้าเขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเอะอะโวยวายคนที่เอาไปเป็นบาปครับ ไม่ใช่วิสาสะละ <laughs> ทำให้เขาเสียดายทรัพย์ทำให้เขาเดือดร้อน เพราะบางทีเงิน100มันก็มีค่ามหาศาลกับหลายๆคนนะ ยิ่งยุคภาวะ เหตุการณ์เช่นนี้ ทรัพย์สินเงินทองเป็นของจำเป็นและสำคัญต้องประหยัดกินประหยัดใช้ เพราะหลักประกันของทรัพย์สินก็คือไม่ไปขโมยฉ้อฉลเบียดบังทรัพย์คนอื่นมาเป็นของตัวเรา ด้วยกลอุบายหรือที่เรียกว่าวิธีทุจริตนั่นแหละครับ เมื่อเราไม่ไปล่วงละเมิดข้อนี้เราก็ต้องประกอบอาชีพ เรียนศึกษาทำงานสุจริต ได้เงินมาจากความรู้ความสามารถที่เราลงทุนลงแรงไป แล้วกลับกลายมาเป็นเงินเป็นทรัพย์สิน เครื่องอุปโภคบริโภคให้เรากินจ่ายใช้ในปัจจัย4ปัจจัยที่5เมื่อเรารักษาศีลข้อที่2ได้ทรัพย์สินเราจะอยู่รอดปลอดภัย และทรัพย์สินก็สามารถจะทำให้พอกพูนมากขึ้นยิ่งได้ ด้วยการลงธุรกิจด้วยการทำกิจการ ด้วยการต่อเสริมเติมแต่ง อาชีพ หรือประกอบอาชีพสำรอง ประกอบอาชีพได้หลากหลายหารายได้ได้หลายทางเข้ามาสู่ตัวเรา เพราะรักษาศีลข้อที่2เพื่อประกันทรัพย์สินของเราให้อยู่รอดปลอดภัย และสามารถพัฒนาทรัพย์สินให้มากขึ้นทวีคูณได้ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยความสุจริตดีงาม ข้อที่3กาเมสุมิจฉาจารา เป็นหลักประกัน ชีวิตด้านครอบครัว สามีภรรยา ต้องรักสามัคคี ซื่อสัตย์จริงใจ ให้เกียรติกัน และจะไม่เกิดความรังเกียจกัน แต่ถ้ามีนอกมีใน มีความลับ หรือคิดนอกใจปันใจก็ตาม ชีวิตหาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้หรอกครับ เพราะ เมื่อมีการปันใจ ความน้อยใจความเสียใจความอึดอัดใจความไม่ภาคภูมิใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ศีลข้อนี้เป็นหลักประกันให้ครอบครัวอบอุ่น ผัวเดียวเมียเดียว เป็นเสน่ห์ชีวิตของคนไทยเรา เพราะฉะนั้น สามีภรรยา ต้องให้เกียรติกัน เคารพกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน จริงใจต่อกัน และก็ถนอมน้ำใจ ให้เกียรติ ไม่ดูถูกไม่ดูแคลน ยกย่อง และก็ ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกัน รักลูก รักภรรยารักสามี ให้อบอุ่น แบ่งเวลาให้ครอบครัว จะเก่งแต่ทำงานอย่าเก่งแต่บริหารกิจการอย่างเดียว อย่าลืมครอบครัวเพราะครอบครัวเป็นหน่วยสังคมที่เล็กที่สุด ถ้าครอบครัวอบอุ่นท่านผู้ชมทั้งหลายแน่นอน ลูกหลานไปสู่ฐานศึกษาไปที่ทำงานเขาก็จะมีความอบอุ่นเพราะมันอบอุ่นที่บ้านแล้ว ถ้าอบอุ่นที่บ้านไปที่อื่นเขาก็จะมีความอบอุ่นติดตัวไปด้วย ความมีมารยาทความเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเป็นคนมีน้ำอดน้ำทนความมีสัมมาคารวะมันจะติดตัวเข้าไปด้วยเพราะอยู่ที่บ้าน ได้ให้เกิดความรักเกิดความอบอุ่นแล้ว ครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขมีความสุข เพราะฉะนั้นสำคัญครับ เป็นหลักประกันให้ครอบครัวอบอุ่นสงบสุขร่มเย็น ต้องหันหน้ามาคุยกัน โบราณท่านว่า คนจะรักกันสามีจะรักกันให้นึกถึงว่าวันเราจีบกันวันใหม่ๆให้เกียรติไม่ดูถูก ยอมรับ ซึ่งกันและกัน สามัคคีทำความดีร่วมกัน มีลูกเป็น โซ่ทองคล้องใจ เลี้ยงลูกไปด้วยกันช่วยกันทำงานบ้านช่วยกันทำงานส่วนตัวตัวเองให้เรียบร้อย มีปัญหาก็ปรึกษากันหาทางออกทางเลือกที่ดีวันเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกหลานไปพักผ่อนหรือไปทำบุญสุนทรทานไปบ้านปู่บ้านย่าบ้านตาบ้านยายเพื่อกระชับมิตร รักทั้งฝ่าย บิดามารดาญาติของภรรยาญาติของสามี ความดีความอบอุ่นก็เกิดขึ้นกับครอบครัว ข้อที่ 4 มุสาวาทาเป็นหลักประกันด้านสังคม พูดจาดีมีสาระมีความจริงใจให้เกียรติ สังคมจะอยู่ดีมีสุข ไม่ใส่ร้ายป้ายสีกันไม่ดูถูกกันไม่นินทากัน ไม่ช่อฉน ไม่พูด ยุแย่ให้คนทะเลาะวิวาทบาดหมาง หรือให้คนเข้าใจผิดคาดเคลื่อน ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ เว้นคำเหล่านี้ สังคมจะสงบสุขร่มเย็น เพราะฉะนั้น มุสาวาทาคือเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบ สังคมจะอยู่ดีมีสุข ชุมชนครอบครัวก็จะอบอุ่น เพราะคำพูดคำจาต้องระวัง โบราณว่า เวลาจะพูดเนี่ย คิดก่อนที่จะพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่เราคิดท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาเราคิดเนี่ยคิดมากมายก่ายกอง แต่เวลาจะพูดนะกลั่นกรองคัดสรร ประโยคคำสำนวนเหล่านั้น ให้เหมาะกับคนเหตุการณ์สถานที่ แล้วจะเกิดคุณประโยชน์ และจะเกิดสิ่งที่มีค่า กับคนที่เราพูดด้วยสถานที่ที่เราเจรจาด้วย จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขซึ่งกันและกัน ข้อที่ 5 สุราเมรยะ เว้นจากการดื่มสุราเมรัยสิ่งเสพติด ขยายความนิดหนึ่งเนี่ย ในศีลข้อที่ 5 เนี่ย มันมีอยู่ 3 คำท่านผู้ชมทั้งหลาย สุราคำหนึ่ง เมรยะคำหนึ่ง มัชชะอีกคำหนึ่งนะ สุราแปลว่า สิ่งมึนเมาที่เป็นน้ำกลั่นเรียบร้อยแล้วท่านเรียกว่าสุรา เมรยะ คือน้ำ ของมึนเมา ที่ยังไม่ได้ผ่านขบวนการกลั่นกรอง เป็นสีนู่นสีนี่ผสมมาเยอะแยะ มีตะกอนอยู่บ้าง นะปะปน คำสุดท้ายคือมัชชะ สิ่งมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งอยู่ในพวกเนี่ยยาบ้ายาอียาไอ บุหรี่ อยู่ในกลุ่มที่3ครับ อยู่ในกลุ่มที่3มันสิ่งเสพติดเนี่ย เป็นพิษ ทำร้ายร่างกาย ทำลายสุขภาพ ทำลายระบบสติปัญญาความคิด ทำลายมิตรภาพของเพื่อนบ้านญาติมิตร ทำลายความเชื่อถือนับถือในวงสังคมเครือญาติ ตลอดถึงวงการหน่วยงานทั้งหลาย เป็นที่ถูกติฉินนินทา เป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ เป็นที่อยู่ของโรค แทรกซ้อน หรือเกิดโรคอื่นๆตามมาอีกมากมาย เพราะไปเสพสิ่งเสพติด เพราะฉะนั้นเว้นจากการดื่มสุราได้ก็เป็นหลักประกันด้านสติปัญญา สติคุณจะดี ปัญญาคุณจะงามเฉลียวฉลาด สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ตัวเอง เว้นสิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษ ถ้าคนเราสติดีจะรู้ว่าสิ่งไหนควรกินไม่กินสิ่งไหนควรดื่มไม่ดื่ม สิ่งไหนควรเสพไม่เสพ ถ้าสติไม่เข้มแข็งพอนะจะถลำ หลง ระเริง หลงละเริงกับสิ่งเสพติด ฟังแต่ชื่อท่านผู้ชมทั้งหลายเสพแล้วติด ติดแล้วเนี่ยน่าสงสารมาก นะ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมทั้งหลายที่มีญาติติดสิ่งเสพติด ควรปลีกเวลาคุยกับเขาดีๆแล้วชวนเขา ไปลดละสิ่งเสพติดซะ เพื่อคืนกำไรให้ชีวิต อย่างน้อยให้เกียรติภรรยา ให้เกียรติสามี นะก็คือหมายความว่าบางครอบครัวเนี่ยสามีติดสิ่งเสพติด บางครอบครัวภรรยาติด ไอ้ที่น่าสงสารมากๆแต่มีจำนวนน้อยนะ ติดสิ่งเสพติดทั้งสามีและภรรยา เคยมีหลายคู่มาปรึกษา เพื่อที่จะลดละสิ่งเสพติดเนี่ย มีบางครอบครัวอาตมาเห็นแล้วสงสารมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เสพสิ่งเสพติดทั้งผัวทั้งเมียโทษที ลูกต้องพาพ่อพาแม่มาบำบัด น่าสงสาร เป็นตัวอย่างที่นานๆถึงจะเจอ นะแล้วมีอีกคู่หนึ่งที่น่ายกย่องมากๆอยู่ไกลนะบ้านอยู่บนเขา นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาที่วัดเจดีย์ มาปฏิญาณตนเพื่อละสิ่งเสพติด วันนั้นมาสองสามีภรรยา สามีติดเหล้า ภรรยาติดไวน์ ปรากฏว่ามาชวนกันเลิก นะมาชวนกันลดละเลิกแล้วก็เลิกได้จริงๆนะผู้ชมทั้งหลาย นะ2 เดือนถัดมาก็โทรมารายงานอาตมาภาพ อาตมาก็เลยให้พร ให้โยมมีความสุขครอบครัวเจริญรุ่งเรืองมั่งมีมั่งคั่งนะ เขาดีใจใหญ่เลยญาติโยมทั้งหลายอีก3 เดือนถัดมาเขาก็มาเยี่ยมมาทำบุญที่วัด ก็น่าอนุโมทนาครับ นั่นคือละออกได้สติเขาดีขึ้นปัญญาเขาดีขึ้นรักกัน ช่วยเหลือกันงานบ้านงานเรือนโอ้เป็นไปในทิศทางที่ดี ลูกหลานก็มีความสุข นะ พ่อแม่ก็มีความสุขที่สำคัญครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุข เพราะฉะนั้นหลักประกันในข้อที่5คือสุราเมรัย เว้นสิ่งเสพติด สติปัญญาดี ชีวิตคุณภาพท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะเรื่องประกันชีวิตในหลักศีลห้าในเชิงประยุกต์ สรุปว่า ให้เว้นจากการเป็นคนโหดร้ายมือไวใจเร็วขี้ปวดหมดสติ แล้วชีวิตท่าน จะมีความหมาย และก็มีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร